สวัสดีครับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับขายที่ดินออนไลน์ by เอก ดุลวิทย์นะครับวันนี้ผมมาอยู่ที่ ตำบลหนองตากยาอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีนะครับผมจะพามาดูโฉนดครุฑแดงนะครับในเนื้อที่สองไร่นะครับไร่ละ สามแสนห้าหมื่น ขายสองไร่ยกแปลงนะครับ เจ็ดแสน บาทเท่านั้นเองมันเป็นที่ดินอ่า ใกล้ภูเขาครับเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยที่รกๆเนี่ยเป็นภูเขานะครับส่วนเส้นทางเนี่ยมันเป็นเส้นทางเส้น เส้นถนนหลวงของแผ่นดินเส้นสามสองศูนย์เก้านะครับเนี่ยมุ่งหน้าไปอำเภอท่ามะกาห่างจากอำเภอท่ามะกาเนี่ยประมาณสามสิบกิโลไปท่าม่วงก็ได้นะครับสามสิบกิโลห่างจากกรุงเทพอ่ะหนึ่งร้อยสิบสามกิโลนะครับผมห่างจากจังหวัดกาญอ่ะสามสิบเก้ากิโลครับนี่ส่วนข้างๆแปลงที่ดินนี่เลยนะครับเขียวชอุ่มเป็นป่าแบบเนี้ยนะครับส่วนเส้นนี้นะ เส้นนี้กำลังจะไป อำเภอด่านมะขามเตี้ยครับของจังหวัดกาญจนบุรีห่างจากแปลงที่ดินน่ะประมาณยี่สิบกิโลครับ สามารถไปเพชรบุรีก็ได้นะต้องแยกซ้ายไปเขาเรียกว่าไปอำเภอจอมบึงนะครับห่างจากแปลงที่ดินเนี่ยประมาณสี่สิบกิโลได้ครับอ่ะ แปลงที่ดินเราเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้ครับทางเข้าเป็นแบบนี้เป็นหมู่บ้าน ติด ตีนภูเขานะครับเนี่ยแบบนี้เลยเนี่ยทางเข้าไปเนี่ยนะเข้าไปถึงแปลงที่ดินน่ะประมาณสัก อ่าหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรครับก็จะถึงแปลงที่ดินแปลงที่ดินเราจะอยู่ทางซ้ายมือหลังหมู่บ้านเนี่ยครับ นี่ครับป้าย ป้ายของปตเขามาทำเนี่ยครับ ขึ้นเขาเฉลิมพระเกียรตินะครับ บ้านคอเขาเนี่ยครับเนี่ยเป็นภูเขาเป็นมอเขาเล็กๆไม่ใหญ่นะครับเนี่ยแบบนี้เลยนะครับไปเดี๋ยวผมพาเดินเข้าไปดูอ่าแปลงที่ดินเราว่า อ่าอยู่ตรงไหนนะครับอ่ะเดี๋ยวผมเดินให้มาอีกนิดนึงนะครับ เนี่ยมันเป็นร้านค้าของหมู่บ้านที่เขามาซื้อกัน มันอยู่ข้างในนู่นแปลงที่ดินนะครับตรงนี้อ่าเขาเป็น ที่ดินสร้างตู้น้ำดื่มนะครับนี่ นะครับนี่ของหมู่บ้านโอเคป่ะเดี๋ยวเราเข้าข้างในกันไปดูแปลงที่ดินกันครับผมไป ครับผมมาอยู่หน้าที่ดินแล้วนะ เนี่ยเข้าจากเส้นสามสองศูนย์เก้าเนี่ยเข้ามาเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรเอง ไฟฟ้าประปามีนะครับนี่ในแปลงที่ดินแปลงนี้เนี่ยครับที่ดงกระเจี๊ยบเนี่ยทั้งหมดเลย ไปติดมอภูเขาต้องเรียกว่าเป็นมอมันเป็นอ่าภูเขาลูกเล็กๆนะครับเนี่ยที่เห็นรกๆอ่ะทั้งหมดเลยเป็นเนินมอภูเขานะครับส่วนตรงนี้เป็นบ้านเชิงแบบ อยู่ข้างมอภูเขาอะครับเนี่ยเข้าไปเนี่ยมันก็จะวนวนออกขวามือไปเส้นสามสองศูนย์เก้าบ้านคนมีนะครับเป็นเพื่อนบ้านมีนะครับไฟฟ้าประปามีแปลงนี้มี มีหม้อหม้อเกษตรอยู่นะครับอยู่เสาเนี่ยนะครับส่วนมิเตอร์น้ำก็จะมีนี่นี่นี่เนี่ยครับเขามีให้แล้วนะเพราะว่าเขาจะมาใช้กับ ต้น ต้นอะไรเนี่ยฮะ อ่าเขาปลูกกระเจี๊ยบครับเนี่ยดงเนี้ยเขาปลูกกระเจี๊ยบเต็มดงเนี่ยทั้งหมดเลยที่เห็นเนี่ยนะครับเป็นดงกระเจี๊ยบแล้วก็จะมีต้น ต้นลำไยนะครับแซมอยู่เนี่ยครับ เนี่ยแบบนี้นะครับหน้าที่ติดทางเนี่ยนะครับ หน้าที่ติดทางเนี่ยประมาณหกสิบห้าเมตรนะครับส่วนซ้ายมือซ้ายมือก็ประมาณหกสิบแปดขวามือนะครับขวามือเนี่ยของของสองไร่เนี่ยประมาณเจ็ดสิบสามตัดอยู่ข้างท้าย ข้าง ข้างริมมอภูเขาอ่ะประมาณแปดสิบเจ็ดเมตรครับผมรวมแล้วประมาณสองไร่เต็มนะครับก็ประมาณนี้ครับสนใจก็ลองทักเข้ามาหาผมนะครับศูนย์ หก หนึ่ง สี่ เจ็ด แปด สอง เก้า สาม เก้าหรือ ไอ ดี ไลน์ ผมก็ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ เจ็ด แปด สอง เก้า สาม เก้าเช่นกันนะครับ ผมคุณเอกนะครับลองโทรเข้ามาคุยกับผมดูนะครับทางเนี้ยเนี่ยเป็นเป็นเขตของวัดนะครับนี่นั่นก็เป็นมอภูเขานะครับ นี่แบบนี้เลยมีไฟทางด้วยนะ นี่แบบนี้เลยครับนี่ผมให้ดูรอบทิศแล้วนะ นะครับ ก็ลองเข้ามาดูแปลงนี้แปลงเล็กๆกันดูนะครับลองลองดูแปลงเล็กครับนี่ เหมาะสำหรับสร้างบ้านนะครับที่ดินแปลงนี้มันจะ slope ไปอย่างเงี้ย slope ต่ำลงไป น้ำมันจะไหลไปปลายที่ดินนะครับ แปลงนี้ถ้าจะมาซื้อแล้วจะมาถมอ่ะมันต้องถมนะครับเพราะมันต่ำกว่าถนนนะครับ ต่ำเลยแหละเนี่ยครับ ก็ลองเข้ามาดูแปลงนี้กันนะครับแปลงเล็กๆอีกหนึ่งแปลงโอเคผมขอจบรีวิวเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ